สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่น intro เพลงอย่าลำบากนะครับของวงลาบานูนนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานนะครับ ก่อนอื่นมาดูคอร์ด intro ก่อนนะครับ จะมีคอร์ด C นะครับ คอร์ด G คอร์ด A minor คอร์ด F อ่าจะเล่นทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะครับผม มาดูของคอร์ด C ก่อนนะครับ เล่นอย่างนี้นะ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ ช้าๆนะ โอเค ก่อนอื่นเพื่อนๆจับคอร์ด C ก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆจะใช้ pick หรือว่าใช้นิ้วในการเล่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะ อ่าสอนการใช้ pick แล้วกัน เพราะว่าเสียงมันจะชัดหน่อยนะครับ อ่าหลังจากจับคอร์ด C นะครับ ให้เพื่อนๆเอานิ้วก้อยนะครับ กดไปที่สาย สองนะครับ ช่องที่สามนะ กดรอไว้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดีดจากสาย ห้า ก่อนนะครับ เป็นเบสของ C นะ ต่อไปสาย สี่ ต่อไปสาย สอง ที่เรากดนะครับ รวมกันเป็น ห้า สี่ สอง อีกครั้งนะครับ ห้า สี่ สอง เข้าใจนะครับ จากนั้นเพื่อนๆยกนิ้วก้อยออกครับ แล้วก็เล่น Hammer on Pull off ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ จะได้เสียงนี้นะ อ่าลองดูนะครับ เอาใหม่นะ อ่าไม่งงนะครับ ต่อไปสายสาม สายสี่ ตรงนี้เล่นต่อเนื่องกันเลยนะครับ รวมกันก็จะได้ อ่านี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูทั้งหมดนะครับ จะได้อย่างนี้นะ อ่าอีกรอบนะครับ อ่าพอเพื่อนๆรู้ตำแหน่งคร่าวๆแล้วนะครับ เพื่อนๆค่อยๆเร่งความเร็วนะครับ เรื่อยๆนะ อ่านี่คือทั้งหมดที่ต้องเล่นจริงๆ ความเร็วประมาณนี้นะครับ อ่าเข้าใจนะครับ นี่ของคอร์ด C นะ อีกครั้งหนึ่งช้าๆ อ่าผ่านนะครับ ต่อไปเข้าคอร์ด G นะครับ เล่นอย่างนี้นะ ช้าๆนะครับ โอเคให้เพื่อนๆจับคอร์ด G เลยครับผม ผมจะจับไปในฟอร์มนี้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ถนัดก็มาจับแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งของ สายหนึ่งนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องจับนะครับ เพื่อนๆยกขึ้นมากดที่สายสองช่องที่สามแทนนิ้วก้อยนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นเพื่อนๆดีด สายหกก่อนนะครับ ช่องที่สามเป็นเบสของ G นะ ต่อด้วยสายสี่ แล้วก็สายสอง สามตัวแรกนะครับ หก สี่ สอง อีกครั้งหนึ่ง หก สี่ สอง จากนั้นเพื่อนๆยกนิ้วก้อยออกครับ แล้วก็เล่นเหมือนกับคอร์ด C เมื่อกี้ก็คือเล่น Hammer on Pull off นะครับ จะได้อย่างนี้นะ อ่า ลองดูนะครับ ต่อด้วยสายสาม สายสี่ อ่า รวมท่อน Hammer on Pull off ก็จะได้ อ่า เล่นคล้ายๆกันเลยครับ เข้าใจนะครับ แค่นี้เองครับของคอร์ด G เล่นรวมกันช้าๆนะครับ อีกครั้งนะครับ ช้าๆนะ อ่า พอเพื่อนๆคล่องแล้วก็เร่งความเร็วนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่า เข้าใจนะครับ เห็นภาพนะ ทีนี้ลองรวมกับคอร์ด C ที่เราฝึกมานะครับ แบบ อ่า เดี๋ยวเว้นจังหวะให้ดูก่อนนะกันนะ ต่อไปคอร์ด G อ่า ทีนี้เล่นแบบไม่หยุดดูนะ อ่า เห็นภาพนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปคอร์ด A minor นะครับ เล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ ช้าๆ โอเค เพื่อนๆจับคอร์ด A minor เลยครับ แล้วก็ดีดสายห้า สายแรกนะครับ เป็นเบสของ A minor นะ สายสี่ สายสอง อ่า รวมกันเป็น ห้า สี่ สอง จากนั้นเพื่อนๆเล่น Hammer on Pull off นะครับ ที่ตำแหน่งนิ้วชี้นะครับ จะได้เสียงนี้นะ ยกออกก่อนนะ อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยสายสาม สายสี่ อ่า รวมที่ Hammer on Pull off นะครับ ก็จะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้รวมกันทั้งหมดช้าๆนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมครับคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วทีละนิดนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าแค่นี้เองครับผมเข้าใจนะ ทีนี้ลองรวมมาตั้งแต่คอร์ด C นะครับผม อ่านี่แบบช้าๆนะครับถ้าเพื่อนๆคล่องแล้วก็ค่อยเร่งนะครับ อ่าเข้าใจนะครับตรงนี้นะต่อนะ ต่อไปเข้าคอร์ด F ครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าเพื่อนๆจับคอร์ด F ในฟอร์มนี้นะครับไม่ต้องจับเต็มนะครับ มาดูตำแหน่งนะนิ้วชี้อยู่ที่สายหก ช่องที่หนึ่งครับ นิ้วนางสายห้าช่องที่สาม นิ้วก้อยสายสี่ช่องที่สามจับแค่นี้พอครับ แค่นี้เองนะ อ่าจากนั้นเพื่อนดีด สายหก ห้าสี่ หกห้าสี่ เข้าใจนะครับ เว้นจังหวะนิดนึงจากนั้นดีดสายสามสี่ห้าสาม สามสี่ห้าสาม อ่าทีนี้รวมกันทั้งวรรคนะครับ หกห้าสี่ สามสี่ห้าสาม ทีนี้ลองเล่นแบบไม่ท่องดูนะ อ่าเห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่านี่คือของคอร์ด F นะครับทีนี้เพื่อนๆลองเล่นมาตั้งแต่คอร์ด C นะครับให้เห็นภาพนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม ต่อไปวนกลับมาเล่นคอร์ด C นะครับเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมเลยครับตรงนี้ผมไม่สอนซ้ำนะครับเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลย อ่าตรงนี้ผ่านนะต่อไปคอร์ด G ครับเล่นเหมือนเดิม เท่ากับคอร์ด C คอร์ด G รอบที่สองเล่นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ผมไม่สอนซ้ำนะแต่ว่าคอร์ด A minor กับคอร์ด F นะครับจะมีการเปลี่ยนวิธีเล่นนะจะเล่นอย่างนี้นะครับ อ่ามาเราเรามาเจาะตรงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆจับคอร์ด A minor เลยครับปกตินะ ดีดสายห้าครับ สายสี่ สายสอง อ่าจะได้เสียงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเพื่อนๆยกนิ้วชี้ออกครับแล้วก็ดีดสายสองอีกหนึ่งครั้ง รวมกันก็จะเป็น อีกครั้งนะครับห้า สี่ สอง สอง อ่าเข้าใจนะ อ่าแค่นี้เองครับของ A minor ในรอบที่สองนะ ต่อไปเพื่อนๆจับคอร์ด F ครับปกติเลย แล้วก็ดีดสายหกนะครับ อ่าผมจะใช้ pick ดีดสายหกนะแล้วก็นิ้ว ดีดสายสามพร้อมกันนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าแค่นี้เองครับของคอร์ด F รอบที่สอง อ่าทีนี้ลองเล่นไปจาก A minor ครับก็จะได้อย่างนี้นะ อ่าพอคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับ อ่าแค่นี้เองครับผมทีนี้ลองเล่นตั้งแต่คอร์ด C ในรอบที่สองนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่านี่คือรอบที่สองนะครับอีกครั้งนะ อ่าเพื่อนๆเข้าใจนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องเล่นช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับผมโอเคทีนี้ เราเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ รอบที่หนึ่งกับรอบที่สองแบบต่อเนื่องเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลองเพิ่ม speed นะครับแล้วก็เล่นให้มันต่อเนื่องกันนะครับก็จะจะได้ประมาณนี้นะ อ่านะครับเพื่อนๆฝึกตรงนี้ให้คล่องเลยนะครับจริงๆมันจะมีเล่นแบบนี้นะครับอีกชุดหนึ่งแล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆฝึกตรงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับจะซ้ำกี่รอบก็แล้วแต่นะครับผมโอเคนะครับหวังว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ